อีมันหนีไปไหนวะ แล้วนี่คืออะไร กว่าจะหนีมันมาได้ แต่มึงรู้จะพังได้เข้ามาหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้โง่เปิดประตูนะ โอ้อือไอ้โง่เฮ้ยฉันไปไม่ได้ฉันก็ วิธีคิก โอ้โอ้ no เออ ที่เดิมโดนตุยตูด สวัสดีฉันมาตุยตูดเองแล้ว นี่คือพรรคพวกของไอ้ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไม่ชอบ ไอ้อ้วนขอบินไปก่อน ไอ้อ้วนไม่ชอบ ฮ่าฮ่าฮ่า จะได้แล้ว บ๊ายบายนะไอ้โง่ ไอ้อ้วน ไม่ไอ้อ้วนตาย <coughs> อย่าต้องพาไปฟังสักกัน อย่าถอยสิพวก อย่าถอย วิดีอย่าถอยสิพวก เออโถส้วมไปแล้ว โถส้วมเป็นไรโถส้วมเป็นไร โถส้วมโถส้วม ให้พวกเจ้าจงต่อสู้กันซะ เฮ้เฮ้เฮ้ นี่แน่ อือซัดเข้าไปหนึ่งหมัดอือซัดเข้าไปหนึ่งหมัด อือหือต่อสู้อย่างเมามัน อือหือ ไม่มีใครยอมใครต่อสู้อย่างเมามัน ตัดภาพมาที่ไอ้อ้วนที่กำลังดูเขา สู้กันอย่างเมามัน ไอ้อ้วนไม่ชอบสิ่งนี้ ไอ้อ้วนไม่ชอบ ไอ้อ้วนเผลอไปกดหยุด ไอ้อ้วนไม่ชอบ แต่ไอ้อ้วนก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไป และทำให้ ไอ้อ้วนรู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก และเตรียมปืนรอ และจู่ๆก็กดหยุดดีนะ ก็ไอ้อ้วนก็เตรียมปืน เพื่อมายิงพวกมัน และ cameraman ก็ได้อ้อมหลัง พร้อมด้วย เอ โฟร์ เอ วัน เพื่อจัดการ ลอยหลัง แต่ บะ แต่บังอ้วนของเรานั้นก็สามารถพลิกผัน หลอกแบบดิจิตอล แล้วก็เออเออ อ้าวยิงไม่ได้วะ บังอ้วนก็ยิง ทำให้ทำให้บัง cameraman ของเรานั้นยังไม่ได้ทันสวน และทันใดนั้น บังอ้วนก็ ดูแต่ศพ ไม่ยอมดูหลังอีกเช่นเคยแล้วก็โดนพังกระจกลงมา บังอ้วนก็โกรธมาก แล้วก็ จังหวะตอนที่ไททันกำลังกระโดดนั้นไอ้อ้วนก็บินตามไปด้วย ทำให้เขา ใช้หน้าอกรับการกระแทกของ ไททันสปีกเกอร์แมน ที่กำลัง โดนสกิบดี้พาราไซสิงอยู่ และไอ้อ้วนก็ตกมาอย่างเท่ แล้วก็อ้วกขาหัก ได้รับการรักษา และ ไททันก็เดินอย่างมาอย่างเท่ ก็เดี๋ยวฉันมานะแป๊บนึง ฉันฝากอะไรให้แกหน่อยอย่างหนึ่ง แล้วก็ บ๊ายบาย อุ้ยมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะติดหน้าฉันฉันเอามันไม่ออกช่วยด้วย อ้วนอย่าตายนะ คืออะไรนี่ไหนดูเวลาหน่อยสิ อ่ามันให้เวลามาสองนาที แล้วฉันจะแก้ไขยังไงเนี่ยมันกำลังหมดเวลาอยู่ ก็ได้ช่วยฆ่าฉันหน่อย เอ็งบอกให้ฆ่าใช่ไหมล่ะเดี๋ยวฉันฆ่าให้ เออ ไม่ต้องก็ได้มั้ง แอะ แกจะตายอยู่แล้วฉันก็เลยจะช่วยฆ่าให้ เอาเปล่าเอาเปล่ารับข้อเสนอเปล่า แป๊บหนึ่งนะ ฉัน ฉันจะเรียกมันด้วยวิธีไหนดีวะ ฉันว่าฉันเรียกด้วยวิธี นี้ดีกว่าและทันใดนั้น สปีกเกอร์แมนก็ไม่ได้ทันระวังหลัง ว่ามีอะไรกำลังล็อกคอเขาอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้หันไปทางที่หลังเขาสนใจแต่อ้วนทำให้เขาต้องเสียชีวิตเลย แต่เขายังไม่เสียชีวิตแล้วก็โดน แทงตายกะที แต่ก็ยังมีหน้าลุกขึ้นมาแล้วก็เต้นเต้นเต้น เออ ยังมีหน้าจะเต้น ไอ้อ้วนก็เลย แล้วก็อ่ะแล้วก็ลูกหัวก็มาโดนที่ไอ้อ้วนแล้วก็ แต่สปีกเกอร์แมนก็มีหน้ายังมาเต้นต่อไอ้อ้วนก็เลยยิงตายแต่ก็ไม่ตาย ก็ตายในที่สุด และไอ้อ้วนก็ได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่เป็นกระดูก และยังมีชีวิตและท่าเดินของมันช้ากว่ายิ่งเต่า หัวขาดไปแล้วเฮ้ยหัวมันขาดแล้วนะเว้ยอ้า ดีที่มันไม่ใช่ซอมบี้มันเป็นแค่โครงกระดูกไอ้พอแม่งเด็กน้อยไม่ได้กินข้าวมา <laughs> อ้าวเฮ้ย ระเบิดบินได้ ติดกลับเหมือนเดิม มันกำลังเดินมาหา กำลังเดินมาหาไอ้อ้วนแต่ไอ้อ้วนไม่ทำอะไร ก็เวลาของไอ้อ้วน ไอ้อ้วนก็กำลัง ซื้อเวลาอยู่ และจู่ๆ สปีกเกอร์แมนก็จะมาทำร้ายเขาและระเบิดก็ได้ทำงาน ปุ้มกลายเป็นโกโก้คัน และหัวทีและหัวสปีกเกอร์แมนก็บินไปอีกฝั่งหนึ่ง ตัดภาพมาที่เมลอนบ้าง ที่กำลังยืนคุยกับ ใครเนี่ย ไอ้อ้วนยังไงล่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นไอ้อ้วน ผมไม่ได้บูลลี่เขานะ ไม่ได้บูลลี่จริง จริงจริงผมไม่ได้บูลลี่ไอ้ไอ้ผอมแห้ง ผมไม่ได้บูลลี่ทั้งสองคนนะครับ รู้ได้จากกล้ามเนื้อของเขา ที่ทั้งอ้วนทั้งผอมทั้งผอมแห้งแรงน้อย ทั้งอ้วนมาก แรงส่วนแรงไม่รู้ เออ โอ้ แค่ขวดอันนึงก็ทำให้เขา ไปได้ไกลขนาดนี้อะครับ อื้อหือขวดนี้มันไม่ธรรมดา แล้วมันจะทนทานขนาดไหนวะ โอเคครับเมื่อกี้ผมก็หัวร้อนชั่วคราวนะครับผมนึกว่าขวดนั้นจะทนทานได้ยิ่งกว่า ไอ้อ้วนนี่เลย เพราะฉะนั้นมันก็ ทำอะไรดู เอออย่าอย่าอย่าตัดคลิป แกจะยอมยกมือหรือไม่ ยกไม่ได้ นี่คือผู้เล่นในเกม Free Fire แป๊บหนึ่ง เจอละ แต่งตัวเท่ๆทำทรงเอาซองควงงักหน้ามัน แล้วก็ เล่นสายตัว กลับเดี๋ยวค่อยกลับมาเข้าเรื่องแป๊บหนึ่ง ขอทำคลิปมั่วๆไปก่อน นี่คือผู้เล่นสายอัดหัว นี่คือผู้เล่นสายงัดหัว เบดี้บีบีโบบีบีบีบอบีบูบาบูบาบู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 บีบีบีบูบาบูบูบูบีบู อืม ไปสั่งส่งกัน อืมกลับมาเข้าในเรื่องกันต่อเลย ไปทำคลิปมั่วๆเมื่อกี้ ถังแรงโง่ๆถังหนึ่ง ก็เหมือนกับทำในเกมไฟเอามาเรียงต่อกันหลายๆชั้นให้จะได้เป็นทางโง่ๆคือมันไม่ได้เป็นทางรถหรอก โอ้ อ้าโอ้มันโอ้โห ยิ่งกว่าอุกกาบาตตก ไอ้อ้วนไม่ชอบสิ่งนี้ อืมไอ้อ้วนไม่ชอบก็ต้องตาย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยอืมอืม ไอ้อ้วนอ้าวอ้าวไอ้อ้วนพุงกระเด้ง อือ ไอ้อ้วนกำลังขี่เต่า โอ้ยไอ้อ้วนสามารถเอ้ยนี่ขนาดโยนเบาๆนะ อือ ไอ้อ้วนตัวเด้งได้เฮ้ย โอ้ ทำไมไม่ตายวะเฮ้ย อือ ว่าใช้แรงเบาเกินไปหรือเปล่าเนาะ หรือว่าต้องใช้แรงเยอะๆถึงจะทุบไอ้อ้วนตายได้ ซื้อ ซื้อ อ้าว ผิดคนโทษทีเพื่อน ฉันวางหัวลงแล้ว เออแล้วนายเป็นใครล่ะนายเป็นใครนายเป็นใครนายเป็นใครฉันอยากรู้ ไม่ต้องถามนายบัว ว่าจะอยากจะโดนยิง นี่ ขู่นะมันเป็นการขู่เฉยๆนะ ฉันมาจากหน่วยองค์กรไม่รับ ไม่รับนะไม่รับไม่รับไม่ได้รับนะรับรับ ไม่ได้รับนะไม่ได้รับ ฉันมาจากหน่วยองค์กรไม่รับ นั่นก็คือหน่วยโง่ๆนะ ที่เขาว่าห้ามยิงคนตาเออไม่ทันละ มีใครอยู่แถวๆนี้มั้งว่า ตัวลบไปหมดแล้ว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 ไม่รู้จะทำอะไรดี ไม่รู้จะทำอะไรดี ไม่รู้จะทำอะไรดี โอ้ยตรงนี้ผิดตรงนี้ผิด รีบทิ้งปืนแม่งไว้ตรงนี้เลย อ้าว เออไปละ ไปละจ้าอุ้ยไอ้สมโง่อยากอยากวางนี่ไปละ จากเบาะแส ผู้ร้ายเพิ่งหนีไป เพิ่งยิงจากระยะไกล เผื่อมันจะโดน ไปดูศพดีกว่าเผื่อจะโดน โอ้โหยังไม่โดน นี่หรือมันจะไกลไปว่า เออ ไม่ถึงหรอก โอ้ ฉันหนีรอดแล้วฉันหนีรอดแล้ว เดินกลับไปดีกว่าเผื่อ อย่าฉันว่าอย่าดีกว่านั้น เห็นหรือเปล่าที่ เมื่อกี้อ่ะ เหมือนฉันจะรู้อะไรบางอย่างนะ ถอยระเบิดระเบิดมาเลยระเบิด สวยอะไรนะทีหลัง เฮ้ยแกมีเวลาหกสิบวิ บ๊ายบายเอากดผิด อ้าวแล้วฉันต้องทำไงวะเนี่ย ลองว่าไปหาเพื่อนดูดีกว่า เออแล้วทีวีแมนที่ฉันใช้หาอยู่ไหนนะวะ <coughs> สวัสดีฉันคือสกูดี้เพื่อนของไอ้อ้วน เฮ้ยนายเหรอเบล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  เหมือนคลื่นเสียงงูๆไปสักเออไม่ให้ไม่ให้โดนสวนอยู่คนเดียวเว้ย สกูดี้อย่าง ฉันก็มี ศักดิ์สิทธิ์นะเว้ยอ๋อเหยียบศพไอ้อ้วนเพื่อนฉันอย่างนั้นหรือ เหยียบศพไอ้อ้วน ก็ว่าทำไม สปีกเกอร์แมนบอกว่าก็ว่าทำไม นะทำไมมันถึงไม่โผล่หัวออกมาเพราะระเบิดโง่ๆนี่เองที่โผล่มา แล้วมันยังไปสตันเพื่อนมันอีก โอ้ โอ้โห ตายไซทีวีแมนโง่ตายกันทั้งฝูง แผนผิดพลาดไปหมด ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระท่องเที่ยวได้ตามสบายใจ อ้าวไปซ้ำศพเขาทำไมอะพวก นี่ไอ้อ้วนกลับมาแล้วไอ้อ้วนกลับมาแล้วโย โย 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 โยไอ้ในที่สุดไอ้อ้วนก็ได้กลับมา หลุดจากคุกสักที เออเออแล้ว แล้วใครที่เออ ก่อนหน้านี้ล่ะครับอ้าวจะกลับกัน ไม่นะ ฆ่าเพื่อนตาย ก่อนที่จะจบคลิป ตัวละครทุกตัว บอกเลยพวก เพื่อบอกลา การหยุดคลิป ต้องหันหน้าไปทางเดียวกันดีกว่า โอ้โหหันที เพื่อนเมียเลย ผมอาจจะไม่เรียงสวยเท่าไหร่นะครับ เออ มันเรียงไม่ค่อยสวย มันมีคนหนึ่งที่ไม่ได้มานะ เอ้ยสองคนเดียว เออ ก็เท่านี้ไปก่อนแล้วกัน <coughs> และนี่ก็คือ สิ่งที่ผมจะปิดคลิปไปวันนี้ <laughs> ทุกคนเตรียมบอกลาหรือยัง bye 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 ก็เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย